สวัสดีค่ะ สุขภาพดีสร้างได้กับเนสัตตะนะคะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ใครที่ข้องใจเกี่ยวกับเรื่องของโรคมะเร็ง สงสัยว่าตัวเองจะเป็นมะเร็งหรือเป็นมะเร็งอยู่แล้วอยากจะหาวิธีการหรือว่าทางออก เนก็จะมาอธิบายให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของกลไกการเกิดขึ้นของโรคมะเร็ง และการจะหายขาดจากโรคมะเร็งนะคะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกเคลียร์แล้วก็สบายใจแต่ก่อนอื่นเนี่ยจะบอกแบบนี้นะคะว่าโรคทุกโรคที่เกิดขึ้นมาเนี่ยล้วนแต่มีสาเหตุทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่มีโรคที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญนะคะ และโรคทุกโรคก็สามารถที่จะหายได้ด้วยการที่ปฏิบัติร่างกายแล้วก็ปฏิบัติจิตใจด้วยการใช้แบบผสมผสานหรือจะเป็นแบบธรรมชาติบำบัดก็ได้ค่ะ ก่อนอื่นเราไปรู้ระบบการเกิดโรคมะเร็งกันก่อนนะคะ โรคมะเร็งเนี่ยเอ่อเกิดขึ้นจากสองแบบนะคะ แบบแรกก็คือ คนที่มีภาวะเขาเรียกว่ามีกรรมพันธุ์หรือว่าเป็นมาตั้งแต่กำเนิด เรียกได้ว่าในระดับชั้นของ ดี เอ็น เอ เนี่ยมีการ เป็นจ่อคิวที่จะเป็นโรคอยู่แล้ว เขาเรียกว่า กรรมพันธุ์พ่อแม่เป็นมาก่อนอย่างนี้นะคะ ทีนี้เมื่อเป็นกรรมพันธุ์สาเหตุแรกเนาะ สาเหตุที่สองก็คือระบบของการเกิดพิษที่ล้นเกิน ซึ่งระบบของการเกิดพิษตรงนี้อธิบายเป็นภาษาวิทยาศาสตร์นะคะ ก็คือการถูกโจมตีในระดับของชั้น ดี เอ็น เอ นะคะ แล้วเป็นการถูกโจมตีที่มีความค่อนข้างซับซ้อนนะคะ มากกว่าโรคในกลุ่มเรื้อรังโรคอื่นๆ มะเร็งเนี่ยเกิดการกลายพันธุ์ของเซลล์ที่เป็นเซลล์ของตัวเองเนี่ยกลายพันธุ์ ซึ่งการกลายพันธุ์เนี่ยนะคะ เกิดจากการถูกโจมตี การถูกโจมตีตรงนี้นะคะ ก็คือถูกโจมตีจากอนุมูลอิสระ ซึ่งอนุมูลอิสระเนี่ยเป็นตัวการนะคะ ที่ทำให้เกิดร่างกายเกิดภาวะการอักเสบ อนุมูลอิสระคืออะไร อนุมูลอิสระก็คือพิษนะคะ ซึ่งพิษเนี่ยมีมาได้สองทางนะคะเพื่อนๆ พิษทางแรกก็คือจากเวลาที่เรากินอาหารเข้ามา อาหารที่เป็นพิษสำหรับคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยนะคะ จะใช้เวลาสะสมพิษเนี่ยเป็นระยะเวลาค่อนข้างนานค่ะ โรคมะเร็งจะไม่เกิดขึ้นในปี สอง ปี สาม ปีนะคะ แต่จะเกิดขึ้น เจ็ด ปี สิบ ปี ลักษณะแบบนี้ หมายความว่ามีการสะสมพิษมาอย่างยาวนาน เพราะเวลาเราเกิดโรคนะคะ เวลาที่มีการโจมตีในชั้น ดี เอ็น เอ หรือว่าในเซลล์เนี่ย เราจะไม่สามารถรู้ได้ค่ะเพื่อนๆ นอกจากไปตรวจร่างร่างกายในบางคนเนี่ยจะไม่มีความผิดปกติเลย จนกระทั่งเกิดเนื้องอกขึ้นมา เกิดเป็นตุ่มขึ้นมาให้เห็นนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่าอาหารเนี่ยเป็นมีผลอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่ทำให้เราเกิดเซลล์มะเร็งนะคะ อันที่สองก็คือพิษจากอารมณ์ค่ะ อารมณ์โดยเฉพาะความวิตกความกังวล อารมณ์ที่เกี่ยวกับความเก็บกดนะคะ อารมณ์ที่เอ่อเขาเรียกว่ามีความสะสมของอารมณ์ความไม่พอใจ ความขุ่นข้องหมองใจ น้อยเนื้อต่ำใจเก็บกด รู้สึกอึดอัดคับข้องใจประมาณนี้ค่ะ หรือว่าอารมณ์ที่เรารู้สึกเกลียด รู้สึกโกรธ รู้สึกอิจฉา ริษยาอะไรแนวๆนี้นะคะ สะสมสะสมเอาไว้มันก็จะเกิด เขาเรียกว่าพิษสะสม ซึ่งจะรุนแรงมากเมื่อมีอารมณ์กลัวนะคะ ความกลัวและความเขาเรียกว่าความวิตกเนี่ยจะเป็นอารมณ์ที่ กระตุ้นให้เซลล์มะเร็งเนี่ยลุกลามมากขึ้น จากคนที่ไปตรวจเนี่ยอาจจะยังไม่เจอเซลล์มะเร็งหรือเจอแล้ว เจอแล้วเป็นระยะที่หนึ่ง สองเนาะ แต่พอรู้ว่าเป็นมะเร็งก็จะพุ่งเป็นระยะที่สี่ สาเหตุก็เนื่องมาจากว่า อาการกลัวเนี่ยนะคะส่งผลต่อการเติบโตของเซลล์มะเร็งได้อย่างเยอะมากเลยค่ะ ซึ่งนี่แหละคือสาเหตุของการเกิดเซลล์มะเร็งนะคะ สาเหตุจากกรรมพันธุ์เนาะ สาเหตุที่สองจากการกินอาหารพิษเกิน และสาเหตุที่สามก็คือจากภาวะอารมณ์ที่ไป เร่งให้เซลล์มะเร็งเนี่ย เติบโตลุกลามใหญ่โตนะคะ และท้ายสุดก็คือ อีกอันนึงนะ นอกจากอาหารอารมณ์แล้วนะคะ พฤติกรรมต่างๆก็มีผลต่อการทำให้เซลล์มะเร็งเนี่ย แม้จะไม่โตมากแต่มันก็ไม่ไม่ดีขึ้นนะ หมายถึงว่าโรคมะเร็งเนี่ยไม่มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นสักทีนะคะ ซึ่งอันนี้แหละคือต้นตอของการเกิดโรค ทีนี้เดี๋ยวในคลิปวิดีโอหน้านี้จะมาแจกแจงนะคะว่าอาหารอะไรที่ทำให้เกิดโรคมะเร็งและอารมณ์แบบไหนที่ทำให้เกิดภาวะกระตุ้นเซลล์มะเร็งนะคะ รวมถึงพฤติกรรมต่างๆด้วยติดตามได้ในตอนที่สองนะคะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เมื่อเรารู้แล้วว่าโรคมะเร็งเนี่ยเกิดขึ้นจากอะไร เราก็สามารถที่จะหายได้ถ้าเราเขาเรียกว่า ตัด ปัจจัยนะที่จะทำให้มันเกิดนี่ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ไม่ว่าเราจะเป็นโรคอะไรโรคทุกโรคเนี่ยเป็นแค่ชื่อที่เขาตั้งมานะแต่ถ้าเราเข้าใจเนี่ยมันจะไม่มีผลอะไรกับใจเราเยอะเขาคำว่าเข้าใจคือเข้าใจให้แท้ว่าวิธีแก้เนี่ยมันแก้ยังไงนะคะ แล้วเดี๋ยวในคลิปหน้าจะมาอธิบายให้ฟังอีกนะคะว่าอาหารที่เราควรที่จะหลีกเลี่ยง อารมณ์แบบไหน แล้วก็พฤติกรรมแบบไหนที่เราก่อมะเร็งแล้วเราควรหลีกเลี่ยงนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ